ต้นข้าว ครูนิว หลุดกลางไลฟ์ เปิดใจครั้งแรก เพลงใหม่กำลังจะมา ของขวัญพิเศษตอบแทนแฟนคลับทั่วประเทศ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GOSSIP BUZZ Thai กับแอดมินไอเองนะคะ วันนี้ไอมีเรื่องใหญ่มาอัปเดตด่วนมากๆสำหรับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่กำลังรอคอยผลงานเพลงแรกในชีวิตของน้องอยู่ค่ะ เมื่อคืนนี้มีคลิปไลฟ์สดสั้นๆ ที่หลายคนอาจยังไม่เห็น น้องต้นข้าวกับครูนิวได้เปิดใจพูดถึง เพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้ค่ะ และต้องบอกเลยว่าคำพูดของน้องในไลฟ์ทำเอาแฟนคลับทั้งประเทศน้ำตาซึมกันอีกรอบจริงๆ ก่อนจะอัปเดตเรื่องเพลงแอดขอเล่าย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อวาน คืออีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่แอดมินอยากนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ คือกิจกรรมทำบุญครั้งใหญ่ที่น้องต้นข้าวได้มีโอกาสร่วม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่สะท้อนตัวตน ความกตัญญู และจิตใจงดงามของเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีคนนี้ได้อย่างดีค่ะ ในวันนั้นน้องต้นข้าวได้ร่วมในพิธีทำบุญวันอายุวัฒนมงคล ครบ เจ็ดสิบ ปีของพระเทพปริยติโสพล ปัญญาครุฑวงศ์ ปทเก้า ดร เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี และเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าวัดป้ายนั่นเองค่ะ สิ่งที่ทำให้หลายคนซาบซึ้งคือ น้องต้นข้าวไม่ได้ไปเพียงลำพัง แต่มีแฟนเพลง พ่อพ่อแม่แม่และผู้สนับสนุนมาร่วมทำบุญกันจำนวนมาก ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันสมทบสร้างเจดีย์และตั้งใจมาทำบุญร่วมกันอย่างอบอุ่น เป็นภาพที่เห็นแล้วต้องยิ้มตามจริงๆค่ะ น้องต้นข้าวยังได้โพสต์ข้อความสุดน่ารักว่า หากแม้นมีปีกให้โบยบิน ก็ไม่เคยลืมดินที่เคยเดิน ประโยคนี้ทำให้เห็นเด่นชัดว่า ต่อให้วันนี้น้องจะมีชื่อเสียงมากขึ้นแค่ไหน งานโชว์ล้นมือเพียงใด น้องยังไม่เคยลืมรากเหง้า ความกตัญญู และความเรียบง่ายที่หล่อหลอมตัวเองมาตั้งแต่ต้นเส้นทางค่ะ งานบุญครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนความศรัทธาของแฟนเพลง แต่ยังเป็นหลักฐานที่บอกว่าความรักที่คนมีให้ต้นข้าวไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเสียงเพลงเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความดี ความนอบน้อม และหัวใจที่งดงามที่เด็กคนนี้มีอยู่เสมอมาด้วยค่ะ
ที่ทำบุญนะคะวัน อายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบเจ็ดนะคะก็ ตั้งแต่หนูเข้ามาเรียนที่นี่อนุบาลสามหนูก็ได้รับการดูแลนะคะจากหลวงพ่อแล้วก็พระอาจารย์ณัฐพลนะคะอยู่ด้านนี้ แล้วก็โรงเรียนวัดใต้นะคะเป็นที่แรกของหนู ก็เรียกไรียกว่าสร้างหนูขึ้นมาเลยนะคะ ก็ได้ทำกิจกรรมได้ร้องเพลงนะคะแล้วก็ได้รับคำสอนจากคุณครูหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็ผอก็สนับสนุนดีมากหลวงพ่อด้วยนะคะ หนูไม่เคยลืม ไม่เคยลืมเลยนะคะ ต่อให้หนูจะมีชื่อเสียงแค่ไหนนะคะ หนูก็ขอยืนยันตรงนี้เลยว่า หนูไม่เคยลืมนะคะที่ที่ที่หนูเกิดมานะคะ แล้วพอ จบป .หก นะคะ จบป .หก จากวัดใต้ก็เลยได้ไปเรียนต่อใกล้ๆกันนะคะ โดยท่านผอหนูก็ดูแลต่ออย่างดีเลยนะคะ สนับสนุนทุกอย่างนะคะ ก็ให้หนูได้ทำกิจกรรมนะคะ ไปไหนยะนี ตกใจเดินวุ่นวายไม่ได้นะ เดินไปเดินมาหลายรอบ ขอบคุณค่ะ เดินเยอะๆนะเดี๋ยวให้ร้องเพลงเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้จ้าหายได้เลยค่ะ ไหนขอรอยยิ้มหวานๆให้หนูหน่อยได้ไหมจ้า ยิ้มยังคะ <laughs> รอยยิ้มหวานๆคู่กับบทเพลงหวานๆนะคะเชิญรับฟังค่ะ อ๋อคุณคุณพ่อค่ะเพื่อนเรียกบอกพอพอ ขอบคุณค่ะ ดนตรียังไม่มาถ้าไม่เป็นไรเราก็อ่ะมาแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่ถ้าคุณพ่อเดินตรงมาแล้วเลี้ยวไปให้ป้าแจงนี่หนูขำเลยนะ ขอบคุณค่ะ ภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
และจากในคลิปที่แอดมินไอได้ฟัง น้องต้นข้าวพูดด้วยน้ำเสียงใส ๆ แบบจริงใจมากว่า หนูมีเพลงใหม่ค่ะ จะปล่อยให้เร็วที่สุดเลยค่ะ เพลงนี้หนูอยากทำไว้เพื่อขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่รักหนูค่ะ ประโยคนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนเงียบไปเลย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่น้องต้นข้าวพูดชัดเจนว่า เพลงนี้สร้างมาเพื่อเป็นของขวัญตอบแทนทุกคนที่รักและคอยสนับสนุนน้องมาตลอด ส่วนครูนิวเองก็พูดในไลฟ์ว่า เพลงนี้ตั้งใจทำจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ รอนิดเดียวค่ะทุกคน สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่บอกชื่อเพลง ไม่บอกชื่อคนแต่ง ไม่เปิดเผยแนวเพลง แต่ยืนยันเพียงอย่างเดียวว่า จะปล่อยเร็วมากๆ และขอให้แฟนคลับรอติดตาม สิ่งที่ทำให้แอดมินไอรู้สึกพิเศษมากคือ น้องต้นข้าวไม่ใช่ศิลปินค่าย ไม่ได้มีค่ายเพลงหนุนหลัง แต่กลับมีเพลงใหม่ที่เตรียมปล่อยอย่างเป็นทางการ นั่นแปลว่า เพลงนี้เกิดจากแรงรักล้วนๆของแฟนคลับ และเป็นผลงานที่น้องอยากทำจริงๆ ที่สำคัญนี่จะเป็นเพลงแรกในชีวิตของเด็กอายุ สิบสาม ปี ที่วันนี้สามารถทำให้เวทีทั้งประเทศสะเทือนได้ด้วยตัวเองค่ะ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า เพลงแรกของต้นข้าวจะทำให้วงการลูกทุ่งสั่นสะเทือนได้อีกครั้งหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาไม่ว่ายืนเวทีไหน ร้องเพลงอะไรก็ตาม เพลงนั้นจะกลับมาดังเป็นล้านวิวทุกครั้ง แบบที่ศิลปินหลายคนยังทำไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่แอดมินไออยากให้ทุกคนทำคือ รอฟังเพลงใหม่ของน้องต้นข้าว แบบพร้อมกันทั่วประเทศ แอดมินไอมั่นใจเลยค่ะว่า เพลงนี้ไม่ใช่แค่เพลง แต่น่าจะเป็นของขวัญแห่งปีสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนจริง ๆ และเมื่อไหร่ที่เพลงปล่อย Gossip Buzz จะรีบอัปเดตให้ทันทีค่ะ ใครอยากฟังเสียงของน้องในไลฟ์แอดมินไอได้แนบคลิปเสียงไว้ในไอตรงช่วงนี้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในข่าวต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม Gossip Buzz Thai ค่ะ
เราเราไม่ได้เมื่อกี้ก็ถามว่าอะไรนะครับเพลงใช่ไหม
ใช่จะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ตอบได้ว่าเพลงต้นข้าวเนี่ยเราเราเราไม่ได้มีเป้าหมาย
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะครูเรียกน้ำย่อย
ไม่ได้ ไม่ได้
เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้ครับคืออย่างนี้เพลงใหม่ต้นข้าวเนี่ยเป็นเพลงที่ทางทีมงานนะแล้วก็ย่า
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาฟังต้นข้าวร้องกันสักหน่อย อันนั้น
เตงเตงเตง
เตรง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 
เตงเตงเตง อะไรเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเอ่อ
อย่าเปิดมันสะท้อน
เพลงที่ เพลงที่ถามอ่ะคือย่าย่าแล้วก็คุณครูเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเบื้องหลังของเราก็คือเราเรามีท่านผู้อำนวยการในในในทุกๆเรื่องเพราะว่าค่ายเพลงเราคือค่ายค่ายค่ายโรงเรียนเราต้องเข้าเป็นนักเรียนนะครับเราจะย้ำอยู่เสมอนะต้องเข้าเนาะแล้วก็เพลงเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นเพลงที่เราไม่ได้หวังว่ามันจะ มันจะดังเป็นห้าล้านวิวสิบยี่สิบสามสิบล้านวิวเราเราไม่ได้หวังตรงนั้นเลยเพราะว่าเราหวังที่ อยากให้ต้นข้าวไปพบแฟนเพลงทั่วประเทศ หน้าเวทีที่สุดอันนั้นคือจุดประสงค์แรกของเราส่วนเพลงเนี่ยที่เราออกมาเนี่ยเพื่อต้องการในการอะไรต้นข้าว ขอบคุณ
ขอบคุณแฟนเพลง
จริงๆเป้าประสงค์เรามีแค่นี้คืออยากขอบคุณเป็นเสียงเพลง อยากขอบคุณด้วยเพลงซึ่งเพลงนั้นจะเป็นเพลงแรกของต้นข้าว ซึ่งจะให้ชมกัน เร็วๆนี้แล้วเพราะต้นข้าวบอกได้ครับว่าต้นข้าวไปอัดมาแล้ว
ซึ่งเราออกอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้
รออย่างเดียวเลยนะครับ
รอเลิกนะคะ
รอให้ย่านั่งทางใน
เลิกงามยามดี